จริง
ไปจริงเหรอ
แน่นอนชัดเจน
ไม่คิดถึงพ่อพายเหรอ
เราก็มาบอกกับคุณธนบดีนะครับบอกว่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกลับไปอยู่บ้านนะท่านก็ถามอยู่นะท่านก็บอกว่าแล้วจะไปไหนก็บอกว่าเบื้องต้นก็นั่งอ่านข่าวที่บ้านอันนี้คือส่วน
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเดินทางไปดูแปลงหญ้านะครับ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ครับ
ถ้าถ้าถ้าไม่ถามจะอ่านคอมเมนต์พี่น้อง
ลุงเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อ่า ก็ก็สบายดีแต่ว่ารู้สึกเป็นไข้
เป็นไข้
ขยับเข้ามาใกล้ถ้าอยากได้ไข้กลับไป
แปลกเนาะจะเป็นไข้กันหมดเลย
เอาเห็นลุงไป
มันอากาศอากาศมันหนาว
ลุงไปไหนไปโคราชเหรอรอบที่แล้วเนี่ย
อากาศมันหนาว
เออเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีการประชุมนะครับมีการประชุมสัมมนาองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับก็คือวันที่
อ๋อ
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สามวันนะครับอยู่ที่โรงแรมไอบีดเมืองทองธานีอยู่ที่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมที่
ครับ อ๋อ
ที่ที่แถวแถวถนนศรีสมาน นะครับพอวันที่สิบแปดทีนี้
ครับแถวนนทบุรี อืม
พอสิบแปดอ่าพอสิบเจ็ดก็คือเนี่ยมันมีเหตุพลุระเบิด ในพื้นที่อ่าตำบลสารขาว
อืม ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีก็ทำให้มีพี่น้องประชาชนแล้วก็คนงานในพื้นที่เนี่ย
เสียชีวิต
เสียชีวิต
ยี่สิบสามศพ
นะครับ ยี่สิบสามศพ ก็เข้าไปในพื้นที่
อืม อ๋อเหรอฮะ
ก็ไปทำข่าวแล้วก็ไปไลฟ์สด ข้างในนะครับ
ครับ
ทีนี้ที่สำคัญหนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตก็คืออ่าครอบครัวของอ่าพี่น้องของลุงนนท์เอง
เอาเหรอ
นะครับก็คือเป็นลูกสะใภ้ของร้อยตรี วิรัตเขตทอง
ครับ
นะครับก็คือกลับมาจากบ้านกลับมาจากบ้านปุ๊บ เข้าไปในโรงงานแห่งเนี้ยเพื่อไปทำงานเข้าไปได้หนึ่งชั่วโมงก็ตุ้มเลยก็เสียชีวิตอยู่ข้างใน
อืม ครับ
นะครับ
เป็นข่าวดังเลย
ครับนั่นนั่นคือคือวันที่สิบเจ็ดพอวันที่สิบแปด
ครับ
นะครับวันที่สิบแปดก็มีการอ่าเขาเรียกว่าวางพวงมาลาสดุดีวีรกรรมสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนื่องในวันกองทัพไทย
ครับ
นะครับก็ก็ไป วางพวงมาลาแล้วก็ไปร่วมงานพอร่วมงานเสร็จ ก็ประชุมร่วมกับผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อครับ
เพราะว่าท่านเดินทางไป ไปกับองคมนตรีครับติดตามคณะไปทีนี้ก็ต้องไปนั่งประชุมนะครับท่านท่านก็นำมาพวกเรียกว่าเรียกว่าเอาเสื้อเอาสิ่งของอุปโภคบริโภคแล้วก็ ไปมอบให้กับทหารผ่านศึกก็ก็ไปร่วมงาน
ครับ
ใช่ไหมพอวันที่สิบเก้า เมื่อวานก็มา
มานี่
เออ
อืม
พอเมื่อคืนก็เลยไปนั่งเล่นที่ บ้านพี่วิระ
อ๋อครับ
เออแล้ววันนี้คืนนี้ก็จะมี พบปะสังสรรค์ก็ก็เชิญมานาด้วยตุมตามท้าว่างก็สะดวก ก็ไปพบปะสังสรรค์กันที่นั่น
ครับผม
นะครับคือมันเป็นช่วงวันเกิดพอดี
อ๋อเป็นวันเกิด
ถ้าเป็นวันเกิดพอดี
ครับผมวันเกิดของลุงนนท์
ก็จะไปพบปะไปสังสรรค์ไปกินข้าวด้วยกันพูดง่ายๆ นะครับ
เป็นเลี้ยงส่งอะไรหรือเปล่าครับ
นะครับเรื่องนี้จริงๆแล้วไม่ไม่ไม่ใช่มันมันมีแผนงานมาก่อน นะครับมันมีแผนงานหนึ่งสองสามสี่ว่าวันที่นี้ไปไหนไปไหนไปไหนทีนี้เราก็วางแผนแล้วก็เชิญชวน
อ๋อ
พี่น้องฐานพันศึกชมรมฐานพรานเนี่ยนะครับที่แรกก็นัดกะว่าจะมาสัก สามสิบถึงห้าสิบคนแต่ทีนี้ด้วยสถานการณ์ในข้างในกรุงเทพเนี่ยตอนนี้มันไม่ปกติ
อืม
ถามว่าไม่ปกติเนี่ยมันไม่ได้เกิดการปฏิวัติรัฐประหารนะพี่น้องอย่าไปเข้าใจผิด
ครับ
คือเขาเรียกว่าไอ้ ไวรัสไอ้ไข้หวัดตัวใหม่เนี่ยมันกำลังระบาด
อืม
นะครับพอมันระบาดปุ๊บเนี่ยไอ้พวกที่มาเนี่ยมันมาจากหลายพื้นที่
อืม
เออเราก็เกรงว่ามันน่าจะมีปัญหา ก็เลยบอกว่าคัดเอาเฉพาะไอ้พี่น้องที่คุ้นเคยกันจริงๆว่าจะคุ้นเคยกันจริงๆมาประมาณไม่น่าจะเกินสิบคนมั้งประมาณนี้
ครับ
ก็มารวมกับพวกเราก็น่าจะประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าคนประมาณ
อืม
ก็มากินกัน นะครับส่วนใครจะสนับสนุนยังไงก็ก็แล้วแต่อาจจะมานะอาจจะช่วยลงทุนสักเออลังสองลังอะไรก็ว่ากันไปก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้กีดกันอะไร
ครับ
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆก็ก็มาได้นะ
เอ้าวันก่อนผมเห็นลุงนนท์ไปเดินป่าอยู่ ที่ไหนอะ
อ๋อวันก่อนที่เดินป่ามันอันนั้นมันอาทิตย์ก่อน
อาทิตย์ก่อนที่ว่าแสนวิวแสนวิวแสนตอนนี้ขึ้นยังสูงว่าจะขึ้นแสนสามแสนสี่แล้วมั้ง
โอ้เยอะเยอะก็เมื่อเมื่อกี้ก็อ่านอ่านให้ฟังอยู่นะครับก็
โอ้
คือช่วงนั้นเป็นช่วงทดลองนะครับมาแล้วมาแล้วนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น <laughs> พี่น้องส่งสติกเกอร์นะครับคืออย่างนี้ อ่าช่วงที่ไปเดินป่าเนี่ยตอนนั้นเป็นช่วงที่ยอดวิวเนี่ยมันลดลงแบบฮวบๆ
เออ
คือแต่เดิมเนี่ยเล่าให้ฟังก่อนว่า ยอดการเข้าไปรับชมคลิปภายในยี่สิบแปดวันเนี่ยมันสองล้านห้าแสนวิว
ครับ
แล้วก็มาอยู่กับพ่อเอกมันช่วงประมาณสักสองเดือนแรกเนี่ยยอดวิวมันคงที่แต่จากนั้นเนี่ยมันมันปรับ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 ลงมา
เออมัน มันลดลงมาอยู่
จากสองล้านห้าแสนวิวมันเหลืออยู่แค่สองแสนวิว
ฮะ
ทีนี้ยอดมันลดขนาดนี้เนี่ยรายได้ที่เคยได้เนี่ย มันไม่ได้
ครับ
พอมันไม่ได้แล้วมันมันก็ทำให้ให้เกิดปัญหาก็เลยมาคิดในใจว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราลองไป ไปเยี่ยมชมไอ้พวกผกคงผกคพวกในปงในป่าตามรอยรอยเดิมอ่ะรอยรอยเรื่องเล่าอ่ะรอยสนามรบอ่ะ
อ๋อ ครับ
ก็เลยไปพอไปปุ๊บก็ไป สัมภาษณ์ผอคเข้าไปชมฐานผอค ไปสัมภาษณ์ความรู้สึกว่าผอคทำไมแบบ หยิบอาวุธปืนขึ้นมาต่อสู้กับอำนาจรัฐมาต่อสู้กับทหารอย่างเงี้ย ก็ไปสัมภาษณ์ความรู้สึกเขาก็
อืม
คลิปแรกนะครับคลิปแรกก็ ไปที่เขาค้อมีคนชมรู้สึกจะสามพันกว่า
อืม
สามพันกว่าทีนี้อ้าวไปไหนแล้ว นะครับก็สามพันกว่า ทีนี้พอคลิปที่สองมันกระโดดทีนี้
ครับ
มันก็โดดมันก็ก็ทำให้ให้ให้เห็นชัดนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องส่งมา
เออขึ้นเรื่อยๆตอนเนี้ยหลายคลิปขึ้นหลักหมื่นก็มี
อ่านี่อยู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 ่ในมือแล้วครับพี่น้องเนี่ย
โอ้โห ครับ
นะครับเนี่ยเนี่ยมัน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 กระโดดขึ้นพอพอไปปุ๊บเนี่ยนะครับคลิปแรกเนี่ยมันก็จะเห็นร่องรอยนะครับคลิปแรกนี่มีอ่าพี่น้องเข้ามาติดตามในสามพันสี่ร้อย สี่ร้อยวิวใช่ไหม อ่าจากนั้นคลิปที่สองจับเข่าคุยหัวคอเนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ครับ
นะครับ แล้วก็ สายล่าบุกป่าพาชมคุกเนี่ยสามหมื่นแปด
อืม
ปืนกลกระบอกนี้ยิงฮอทหารไทยล่วงเนี่ยมันหนึ่งแสน อ่าสามหมื่นวิว
โอ้ขึ้นพรวดๆเลย
เออมัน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 ขึ้นแบบ แบบมันมันขึ้นแล้วก็ จากนั้นมีแต่ระดับอ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หกพัน คือพูดง่ายๆหลักหลักหมื่นน่ะ
โอ้
ก็เลยก็เลยมาคิดว่า เพราะว่าถ้าอยู่ตรงนี้ในแต่ละวันก็ต้องบอกตรงว่าเราไม่มีภาพอื่นให้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็น
ครับ
ก็จะมีแต่ภาพของ
พ่อพาย
พ่อพ่อพายพ่อเอก
ครับ
แต่ถ้าเรากระโดดออกจากตรงเนี้ย
ฮะ
นะครับก็มันจะมีภาพข่าวที่ทำให้พี่น้องประชาชนได้ได้ความรู้ได้เห็นความหลากหลายของคลิปเนี่ยมันมันมันจะเยอะมาก
อ๋อ ครับ
มันจะเป็นประโยชน์
ครับ
นะครับคือช้างเนี่ยเราก็ วันไหนนะครับเราผ่านมาหรือตอนเย็นๆนั่งไลฟ์นะครับเราก็ให้ชมภาพพ่อเอกได้
อืม
นะครับแต่ว่าข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะเรื่องราวเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในบ้านในเมืองเรื่องราวทางทหารเรื่องราวการสู้รบในอดีตเนี่ยถ้าเราไม่ไม่ไม่ออกนอกพื้นที่มันก็จะ ไม่เห็นอะไรเลย
อืม
ก็เลยก็เลยมีแนวคิดว่า ถ้าอย่างนั้นเเราก็มาบอกกับคุณธนบดีนะครับบอกว่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาต กลับไปอยู่บ้านนะท่านก็ถามอยู่นะท่านก็บอกว่าแล้วจะไปไหนก็บอกว่าเบื้องต้นก็นั่งอ่านข่าวที่บ้านอันนี้คือส่วนที่หนึ่งละ
อืม ครับผม
จากนั้นก็จะใช้วิธีว่า ออกไปพบปะพี่น้องทหารออกไปพบปะอดีตผู้ก่อการร้ายเนี่ยพวกนี้ก็จะไปสัมภาษณ์ว่าคิดยังไงจึงมาจับอาวุธยุทโธปกรณ์มาสู้มาต่อสู้ห้ำหั่นกับอำนาจรัฐมาต่อสู้กับทหารเราก็จะไปคุยกับทหารว่าเอ้าทำไมมันมีอะไรทำไมต้องจับอาวุธปืนเนี่ยไปห้ำหั่นกับผู้ก่อการร้ายสุดท้ายเราจะเอาทหารกับผู้ก่อการร้ายเนี่ย มานั่งคุยกัน
โอ
เอามาทะเลาะเลย
้ นี่คือคอนเทนต์ที่จะทำ
ครับ
ต่อไปนี้
ครับ
ครับผมแต่ว่า
ถ้ามานาจะไปด้วยก็ได้
ครับ
เออแต่ว่าต้องเหมือนเดิมคือกางเต็นท์นอนคือเพื่อนเยอะ
อืม
อีสานใต้เนี่ยไม่ต้องห่วงโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลเนี่ย
อืม
คือคือไปตรงไหนก็ก็มีเพื่อนมีเพื่อน ก็เลยจะไปในลักษณะนั้น
มีเพื่อน โอ้รู้สึกใจหายเลยอะ
เราไม่ต้องใจหายเพราะว่าไม่ได้ไปไหนเดี๋ยววันที่ อะไรอ่ะยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าก็มาเหมือนเดิม
ออกมาเหมือนเดิมเนาะ
เออแต่ว่าตอนนี้ก็มอบหมายนี่แหละให้มานาสตอรี่กลุ่มอำนาจยึดอำนาจไว้ก่อน <laughs> โอเคไหม
เออ เออโอเค
อ่าโอเคครับ
อ่าขอบคุณลุงนนท์ครับผม
อ่าอ่าสวัสดีครับช่องมานา
เอาคุณยายมาวันนี้เอาอะไรมาขาย โอ้กำลังเปิดร้าน
ปลาช่อน
อ๋อปลาช่อน โอ
ปลาย่างปลาช่อน
้ โอ้เมียมาหนึ่งคันรถตู้ฮะ
รถตู้
หนึ่งคันรถตู้ มาแต่เช้าเลย ขออนุญาตถ่ายนะครับ สวัสดีครับผม โอ้ <laughs> ครับผมอาเชิญข้างในเลยครับผม เดินทางมาจากไหนครับคุณยายครับ เดินทาง มาจากอเมริกาเลยนะ โอ้ โอ้ อะ มาจากอเมริกาหนึ่งคันรถตู้ครับ แวะมาหาพ่อพลาย เชิญข้างในเลยครับ เชิญข้างในเลยครับ อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศ วันนี้นะครับ มาชุดแรกเลยวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกหก ครับ